พี่เปิดเหรอ เฮ้ยพี่ยิงใครอ่ะพี่ พี่ยิงใครอ่ะพี่ ผมเอง พี่ได้ยินผมป่ะเนี่ย ฮัลโหล โหลพี่ได้ยินผมป่ะ โอ้โหพี่ โอได้ยินเสียงพี่ป่ะ โอ้โห อ่าแล้วพี่ยิงทำไมอ่ะ พี่